สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเฮามาเปิดราคาหน้าคอกนะครับมื้อนี้มีงัวแม่ท้องครับพี่น้องแล้วก็งัวแม่ลูกนะครับสำหรับผู้งบประมาณบ่หลายเอาใจสายผู้อยากเลี้ยงงัวนะครับแต่อยากจะเริ่มต้นในงบประมาณบ่หลายมื้อนี้ก็มาทางบ้านโปโลนะครับผมตำบลดอนโองอำเภอโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาอยู่คอกใดนั่นนะครับเดี๋ยวทักทายเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าคอกน้องแนนจ้าบ้านโปโลนี่แหละจ้ะ
คอกน้องแนนบ้านโปโลนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับผม
จ้ะ 0870899808จ้ะ
ครับผม add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ป่ะครับผม
เบอร์นี้แม่นจ้ะ
เบอร์ Facebook มีป่ะครับผม
มีปากกาสิทธิ์ภักดีโชติจ้ะภาษาไทยจ้ะ
ปากกาสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยเลยครับผมเดี๋ยวผมขึ้น
จ้ะ สิทธิ์กะสอเสียเด้อจ้ะสอเสียสลี
เอานะครับผมนะครับสำหรับผู้อยากจะได้ทั้งจะ
สิทธิ์
add ไลน์มานะครับผมเดี๋ยวเมื่อเบิ่งแม่ที่เรียกกันนะก่อนนะครับผมไปกันแบบเร็วๆมื้อนี้มี3แม่นะครับผมกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผมแม่ที่แรกเป็นงัวแม่ขาวนะครับเอาเดี๋ยวเพิ่นดึงออกไปเบิ่งจังหน่อยนะครับ เอาพูดได้เร็วไปเร็วนะครับอันนี้แม่ขาวนะครับท้องจะเดือนแล้วครับ
ท้อง7จะเข้า7เดือนแล้วจ้ะ
ท้อง6เดือนจะเข้า7เดือนแล้วนะครับผมท้องกับพอกัมโบ
แม่นจ้ะ
KF31 นะครับพี่น้องผสม2มีหน้า6หาใบหลอดมีครบตัวนี้เป็นเครื่องอมดำแดงครับพี่น้องนะครับผมเครื่องอมดำแดงบ้านเฮาอื่นงัวเครื่องแดง นะครับพอในท้องก็เป็นงัวนอก KF31 ครับพี่น้องส่วนสูง100เท่าไหร่ครับ
140บวกจ้ะ
140บวกนมมีติงบ่
บ่จ้ะนมสวยสิ
บ่มีติงบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับผมยางพุ่นได้หลาเร็วนะครับ
แม่นจ้ะ มาเร็วลูกมา
เอาให้เพิ่นดึงยางออกให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ บ่มีตำหนิครับพี่น้องใหญ่หนาดีครับพี่น้องนะครับงัวแม่ขาว140บวกเด้อพี่น้องนะครับชีดกระชับดี นะครับแม่ที่แรกนะครับผมฟังราคาจังหน่อยนะครับ
อันแล้ว เปิดไว้59จ้ะต่อรองได้จ้ะ
59,000ต่อรองได้ตัวนี้ท้อง6เดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้องผสมเดือน มีนาเดือน4นะครับเดือนนี้ก็เดือน9นะครับผมกับเข่า6เดือนนะครับ
แต่ว่าเสียกอยากเข้าดังหน่อยนึงเด้อพี่
ก็คือตำนี้ก็คือมีเสือกกินดังนะครับเนาะ
ว่าสิเปลี่ยนให้อยู่ แม่นว่าสิเปลี่ยนให้อยู่จ้ะมันเลยอยากแคะ
เอานะครับผม เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนเชือกให้ครับพี่น้องเชือกกินขอบดังเข้าไปนิดนึงมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องหรือให้เพิ่นไทยชัดๆอีกรอบนึงก็ได้ add ไลน์มาเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้เอาราคาอีกรอบนึงนะครับแม่ที่แรกเปิดไว้
แม่นจ้ะ 59จ้ะต่อรองได้
50,000กับอีก 9,000ครับพี่น้องทองกับ KF31 ได้นะครับเป็น
ต้อง เกี่ยวข้าวก็ได้กินน่องเลยจ้ะ
เอาเป็นทองที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ท้องแรกจ้ะ
สาวทองแรกครับพี่น้องตัวนี้ มีเพียงห้อยเสือกกินดังอย่างอื่นบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีจ้ะบ่มีจ้ะ
บ่มีตำหนิหัวนมกะนะครับสี่หัวนะครับผม เอาเครื่องอมดำแดงนะครับผม หางบ่ขาดนะครับแม่ที่แรกผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ที่2กันครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ต่อไปนะครับผมเดี๋ยว นะครับให้น้องแนนจูงออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง แม่นี่ท้องแก่สิคลอดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ถ้าเบิ้งตามใบก็คือน่าจะครบกำหนดคลอดแล้วพี่น้องมื้อนี้วันที่25กันยายน65ครับพี่น้อง นะครับกำหนดคลอดของเพิ่นก็สิฮอดกำหนดคลอดแล้วส่วนสูงแม่นี่ก็ประมาณ140คือกันครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ40อย่าง
ท้องที่ใดครับผมนี่
ท้องแรกจ้ะ
นะครับท้องแรกลูกผสมบรามันนะครับผมตัวนี้ท้องกับพอ อเมริกา779นะครับ HK 779ของกามปูฟาร์มด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้กำหนดคลอดกับอีกมื้อนี้วันที่นะครับผม25กำหนดคลอด25กันยานะครับจะคลอดแล้วนะครับผมเอาบวกลบครับพี่น้องนะครับบวกลบ10ถึง20มื้อก็จะคลอด แล้วตัวนี้ท้องแก่แล้วสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับผมอันนี้นะครับเบื้องนุ่มนะครับผมไข่คักแล้วครับพี่น้องนะครับ
คิดว่าสิ้นเดือนนี่แหละพี่
บ่เกิน คิดว่าสิ้นเดือนนี้คลอดแน่นอนนะครับเนาะ
สิ้นเดือนนะ แม่น
สิ้นเดือนนี้มีโอกาสคลอดแน่นอนสำหรับผู้กำลังหางัวแม่ท้อง ไปเลี้ยงนะครับเอาแม่นี่ไปข้าวเดียวคลอดแล้วนะครับผมราคาก็บ่น่าจะสูงปานใดจูงให้ยายเบิ่งจักรอบนะครับผม นะครับสำหรับผู้สนใจนะครับ บ่มีตำหนิจะมองนะครับเนาะ
บ่จ้ะ
แม่นี่บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง เอาฟังราคาเปิดนะครับหลายปานใดครับแม่นี่เปิดไว้
59คือกันจ้ะ
อันนี้ก็59ครับนะครับแต่ตัวนี้
ต่อรองได้หลายจ้ะ
อันนี้ท้องแก่ที่คลอดแล้วนะครับสิ้นเดือนนี่คลอดแน่นอนครับพี่น้องอเมริกา779ด้วยครับพี่น้องอยู่ในท้องเพิ่นสนใจก็ทักมาได้โทรมาเบอร์ใดก็ครับ
087
087
08
08
99
99
808จ้ะ
808ด้วยครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้านโปโลตำบลดอนองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแม่สุดท้ายนะครับผม เอาแม่สุดท้ายตัวนี้เป็นแม่หัวโล้น นะครับผสมไปครับ
อันนี้บ่จ้ะแม่แยกลูกจ้ะ
เป็น แม่แยกลูกนะครับผมแม่แยกลูก ตัวนี้เป็นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งส่วนสูง145ได้อยู่ครับพี่น้อง ประมาณ145บ่ท่านได้ทับเด้อพี่น้องเป็นท้องว่างแม่แยกลูกหัวโล้น โอ้เง่านะครับลำเง่าดีครับพี่น้องแม่นี่ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ145เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ตำหนิหมองอื่นมีบ่ครับ
บ่จ้ะ
ตำหนิบ่มีนะครับผมเครื่องโบดดีครับพี่น้องแม่นี่ หัวโล้นคุดเขาเด้อพี่น้องว่ามันโล้นธรรมชาติ แม่สุดท้ายนี่นะครับผมเปิดร้านไปได้ครับผม
เปิด52จ้ะต่อรองได้
52,000ทองว่างพันในทับเด้อพี่น้อง52สนใจก็ทักมาได้นะครับเอาเดี๋ยวสุดท้ายปิดท้ายเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูกนะครับ เอาให้เพิ่นเอาไปเข่าคอกซะก่อนครับพี่น้องเอาออกมาเห็นชัดเจน นะครับพี่น้องผู้บ่มีโอกาสได้มากก็เบิ้งทางไทยเอานะครับต่อไปเป็นคู่แม่ลูกครับที่นี่ เอา ลูกแรกนี่เนาะแม่นี่
แม่นจ้ะ
แม่หัวโล้นธรรมชาติลูกแรกครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนไล่ลูกขึ้นให้เบิ้งแม่เป็นเครื่องอมดำแดง สีเปลือกตาลครับพี่น้องนะครับคลอดได้จักมือแล้วครับนี่
ได้2 มือจ้ะ
คลอดได้2 มือแล้วนะครับผม ลูกผู้ให้ลูกแม่ครับ
ลูกตัวผู้จ้ะ
ลูกโตผู้นะครับลูกพ่อใดล่ะครับ
ลูกของบุตตันจ้ะ
ฮุสตัน999ครับพี่น้องนะครับผมลูกตัวผู้นะครับ เอานะครับ แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
37 38เนี่ยจ้ะ
137ถึง138ด้วยครับพี่น้อง สำหรับ แม่นี่เป็นลูกแรกด้วยเนาะ
แม่นจ้ะลูกแรก
ลูกแรกเพิ่งคลอดได้2มือนะครับสำหรับผู้สนใจเป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้องลูกฮุสตัน99ใบหลอดมีครบฟังราคานะครับคู่นี้
เปิดไว้ 49จ้ะ
49,000 นะครับ
แม่มีนมติงน้อยๆติงหนึ่งเลยจ้ะ
แม่มีนมติงอยู่เนาะลูกดูดนมได้ไป
จ้ะ ได้แล้วจ้ะกินเก่ง
คลอดได้2มือแล้วครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจก็ ทักเพิ่นมาเบิ้งนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาลูกขึ้นให้เบิ้ง แม่ก็มีตำหนิเพียงเป็น นมติงซื่อๆครับพี่น้องนะครับเป็นนมติงซื่อๆนะครับเอาลูกโชว์ตัวในลูกเร็ว สนใจก็มาเบิ้งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้ลูกเพิ่น เอานอนบ่อยากลุกได้ครับพี่น้องนะครับ <laughs> เอาลูกก็ได้ลูกโชว์ตัวนะอันนี้ครับพี่น้องลูกตัวผู้ ลูก ฮุสตัน999นะครับผมแม่130เท่าไหร่ครับ
37ถึง38จ้ะ
37ถึง38นะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจก็ทัก นะครับเพิ่นมาได้นะครับผมคอกของน้องเพิ่นก็อยู่ทางบัตรโปโลนะครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอากับมีบ่หลายโตมื้อนี้เปิดราคาหน้าคอนะพร้อมเป็นซื้อกลางกับฝากพี่ฝากน้องไว้เบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้เรียบร้อยแล้ว มักแม่ลูกก็ทักมาเบิ่งนะครับหรือมักแม่ท้องก็สนใจก็ทักเพิ่นมาได้นะครับมีแม่ท้องตรวจท้องแล้ว2โตนะครับแม่นี่ก็เป็นแม่แยกลูกมานะครับเอาไปทับเอาก็ได้ครับพี่น้องนะครับหรือมักแม่ลูกก็ค่า49,000ยังต่อรองได้อีกนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผมสำหรับคลิปเปิดราคาหน้าคอกพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องราคาก็ถือว่าสำหรับมือใหม่นะครับถือว่าราคาบ่สูงนะครับงัวทุกตัวอยู่นี่โดยเฉพาะงัวทองครับตัวใกล้คลอดแล้วก็เอาไปเลี้ยงข้าวเดียวก็คลอดลูกแล้วนะครับผมก็ถือว่าบ่แพงนะครับในคอกนี้ผู้สนใจผู้งบประมาณถึงอยู่คร่าวๆประมาณนี้ก็ลองโทรมาหาเจ้าของคอกเพิ่นเบิ่งนะครับหาได้กันก็พอได้แบ่งกันไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ
แม่นจ้ะต่อรองได้จ้ะ สวัสดีจ้า